ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะในสังคมไทยมีคนดีมีคุณธรรมมีคนที่ทำงานด้วยความทุ่มเทจริงใจเสียสละมีเป็นจำนวนมากนะคะทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชนแต่บางทีก็ เหมือนการปิดทองหลังพระไม่ได้มาบอกไม่ได้มาประชาสัมพันธ์ไม่เป็นที่ประจักษ์ไม่เป็นที่รู้จัก แต่ถ้าเป็นใครทำอะไรไม่ดีเนี่ยโอ้โหสื่อ เปล่าประกาศย้ำแล้วย้ำอีกทุกช่องว่าทำเร็วอย่างนี้ทำไม่ดีอย่างนั้นก็เลยกลายเป็นว่าคนจะจำแต่เรื่องที่คนทำไม่ดีจริงๆแล้วคนทำดีมีเยอะค่ะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะท่านเป็นสุภาพสตรีที่ทำงานทุ่มเทจริงใจและเสียสละดังที่ดิฉันกล่าวมาตอนต้นเลยค่ะวันนี้ต้องขอต้อนรับคุณกฤษณาธีรวุฒินะคะท่านเป็นประธานศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องเรียนถามว่าเป็นประธานมานานเท่าไหร่แล้วก็มาเริ่มทำงานกับศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
อ๋อ
สำหรับตัวเรนเองเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นรองประธานศูนย์นะคะก็ประมาณ
ค่ะ
สิบ ปีที่แล้วค่ะแต่มาเป็นประธานศูนย์จริงๆประมาณ
อ๋อค่ะ
เจ็ด ปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ แล้วตั้งมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ยี่สิบหก ค่ะ สี่สิบเอ็ดปีนะ
เท่ากับสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ค่ะค่ะ
นานมาก
ค่ะ
แล้วในวันนี้ค่ะความ คืบหน้าพัฒนาถ้าเทียบจากวันที่ยังไม่ได้เข้ามาบริหารจริงจัง
ค่ะ
ตอนที่เป็นกรรมการหรือเป็นรองประธานเฉยๆนั้นความต่างความยากง่ายพัฒนาความเจริญของศูนย์เนี่ยมีอะไรที่เห็นชัด
เอ่อคือจริงๆแล้วนะคะช่วงที่เดินเข้ามาเนี่ย ทางท่านประธานเก่าท่านก็ปูพื้นฐานไว้ดีแล้วนะคะเดินก็เพียงแต่มาต่อยอดตอนนั้นเรามีเด็กอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าคนนะคะเนื่องจากเป็นศูนย์ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งอยู่ออกไปนอกเมืองหน่อยแล้วก็จะมี
ค่ะ
ศูนย์ที่รับเด็ก ที่มีความพิการทางสติปัญญานี่หลายแห่งด้วยกัน
อ๋อ
รวมทั้งทาง ศูนย์ที่ขอนแก่น
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีศูนย์การศึกษาพิเศษที่อุดรแต่หลังจากที่นั้นเข้ามาเป็นประธานศูนย์แล้วเนี่ยก็จะพยายามในการที่จะประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
งานของศูนย์ให้เป็นที่แพร่หลายมากขึ้นโดยเฉพาะในจังหวัดอุดรธานีเองเนี่ยเราเริ่มต้นจากการทำกิจกรรมต่างๆซึ่ง
ค่ะ
เช่น การขายดอกมันชื่นนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากทางหน่วยราชการเป็นอย่างดีท่านก็ให้เข้าไปขายในที่ประชุมของ
ค่ะ ค่ะ
ของจังหวัดเลย
อ๋อ
นะคะซึ่งมีทุกๆเดือนและเผอิญโชคดีที่เราได้เข้าไปในเดือนกรกฎาคมพอดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ทำให้หน่วยราชการต่างๆนี่รู้จักเรามากขึ้นเนื่องจากเราเป็นศูนย์ที่สังกัดมูลนิธิไม่ได้เป็นหน่วยงานราชการนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ทางจังหวัดก็ให้ความสนใจมากขึ้นและท่านท่านผู้ว่าโดยเฉพาะท่านผู้ว่า สยามท่านก็ได้มาเยี่ยมศูนย์หลายครั้งนะคะแล้วก็บอกโอ้ไม่รู้เลยว่ามีศูนย์นี้อยู่ในอุดร
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
และท่านก็เห็นความเจริญก้าวหน้าของเรามาโดยตลอด
ค่ะ
แล้วท่านก็เลี้ยงอาหารกลางวันบ้างส่งคนมาเยี่ยมบ้างเอาอาหารจาก ที่ที่มีคนบริจาคหรืออะไรเนี่ยมาให้กับเราโดยเฉพาะ อีกสถานที่หนึ่งที่ท่านคิดว่าเป็นหน่วยงานสำคัญที่ทำให้ศูนย์เป็นที่รู้จักก็คือวัด
อ๋อค่ะ
นะคะซึ่งแปลกมากเพราะคนอุดรเนี่ย จะเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ศาสนามากมีเกจิอาจารย์ดังๆหลายท่าน
อ๋อค่ะ
ท่านอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมนะคะซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสต่อจากท่านหลวงตามหาบัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็รับเป็นองค์ประธานในการจัดผ้าป่าของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะสร้างอาคารใหม่
ค่ะ
ของศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยซึ่งเราตั้งใจที่จะให้เป็นเรือนพักค้างสำหรับ
ค่ะ
เด็กที่มาจากอำเภอรอบนอกหรือจังหวัดไกลๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งท่านอาจารย์กอไผ่ซึ่งเห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะคะท่านอาจารย์กอไผ่เนี่ยก็เป็นศิษย์ของหลวงตามหาบัวเหมือนกัน
อืม
ซึ่งท่านนี่ก็จะเป่าประกาศให้กับพวกลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยโอ้นี่มีศูนย์นี้นี่อยู่นะให้ไปทำบุญให้ไปช่วยกันดูแลแล้วไม่ว่าท่านจะมีกิจ ที่เป็นกิจสงฆ์ที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวันสำคัญทางศาสนาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขบูชามาฆบูชา
ค่ะ
จะมีคนมาใส่บาตรเยอะมาก
อืมค่ะ
ท่านก็จะรวบรวมอาหารแห้งของที่เขามาใส่บาตรเนี่ยค่ะเอามาให้พวกเด็กๆที่ศูนย์เป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ทำให้เราเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว เอ่อ ตลอดเวลาที่ได้บริหารจัดการเนี่ยค่ะเอ่อ
ค่ะ
เด็กมีเพิ่มขึ้นจากที่บอกว่ามี ยี่สิบ กว่าคน ตอนนี้มีสักกี่คนแล้วคะ
ค่ะตอนนี้มีเจ็ดสิบสองคนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็
แล้วอยู่ประจำด้วยไหมคะ
อยู่อยู่ประจำครึ่งต่อครึ่งนะคะค่ะซึ่ง
อ๋อค่ะ แต่เดิมไม่มีอยู่ประจำ
อยู่ประจำ
แต่ก่อนเป็นไปกลับพอ
ไม่มีค่ะเราเพิ่งเริ่ม
มาบริหารค่ะ คุณกฤษณาบริหารก็มีอยู่ประจำ
ค่ะ เริ่มให้มีอยู่ประจำอยู่ประจำตอนนี้ประมาณสี่สิบห้าคนเกินครึ่งค่ะแล้ว
ค่ะ ค่ะ มาจาก เอ่อ จำไกลๆใช่ไหมคะ
ค่ะมาจากจังหวัดใกล้เคียงด้วย
คุณ อ๋อค่ะ
นะคะอย่างเช่นว่า ตอนนี้มีมาจากหนองคายหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราต้องจัดที่พักค้างค่ะ
แล้วมีบุคลากรที่ดูแลกี่คนคะ
มีอยู่สิบเจ็ดคนค่ะ
สิบเจ็ดคน
ค่ะสิบเจ็ดคนนี่รวมทั้งคุณครูแล้วก็แม่บ้านคนขับรถ
ค่ะแล้วเรามีเด็กจ้างงานด้วยไหมคะ
รปภ เด็กจ้างงานตอนนี้มีอยู่สามสิบสี่คนนะคะ
อันนี้ไม่รวมกันกับ เจ็ดสิบ กว่าคนนั้น
รวมอยู่ในเจ็ดสิบกว่าคนค่ะ
อยู่ในเจ็ดสิบ คนนะคะ
คือสามสิบสี่คนเนี่ยจะได้รับเงินเดือนประจำทุกเดือน
ค่ะ ค่ะ
จากนายจ้างนะคะเข้าบัญชีของเด็กโดยตรงเลยเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยเลยนะคะแต่เราก็จะคอยดูแลการใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากบัญชีเหล่านี้ว่า พ่อแม่บางครั้งก็เบิกเงินของลูกไปใช้มีความจำเป็นจริงหรือเปล่าหรืออะไรแต่ว่าเด็กหลายๆคนค่ะที่มีเงินเก็บเป็นก้อนเป็นกำ
อา มีเด็กจ้างงานถึง สามสิบ กว่าคนเลยเหรอคะ
สามสิบสี่คนค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะแล้ว
ค่ะ
แล้ว เอ่อ เด็กที่มาอยู่ในความดูแลทั้งไปกลับและทั้งอยู่ประจำอีกกี่คนคะ นอก นอกเหนือจากกลุ่มนี้
นอกเหนือจากเด็กจ้างงานก็คือประมาณทั้งหมดเจ็ดสิบสองคนนะคะ
สี่สิบ อา
ก็ประมาณ สี่สิบคน
สี่สิบ คนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว เอ่ เราได้งบประมาณจากไหนคะในการบริหารจัดการศูนย์
ส่วนหนึ่งนะคะเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์
ค่ะ
ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าแรงเงินเดือนค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เลยเราได้มาจากเงินบริจาค
อ๋อค่ะ
นะคะเงินบริจาคส่วนใหญ่ก็จะมาจากในจังหวัดใกล้เคียงหรือบางครั้งจะมีคณะมาจากกรุงเทพด้วยนะคะซึ่งท่านก็
อ๋อค่ะ
ผู้ที่มาบริจาคแล้วมาเห็นว่าเราทำงานจริงจังนะคะก็เกิดความศรัทธาก็จะเป็นการบอกกล่าวต่อๆไปเป็นปากต่อปากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้เราก็จะมีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะมา
ค่ะ
มาเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็มามอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับลูกๆของเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้ทราบว่ามีร้านกาแฟด้วยเป็นไงคะ
ค่ะค่ะ
ร้านกาแฟที่ติดตลาดไหมคะ?
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ค่ะอีกเป็นอีกส่วนหนึ่งของการฝึกทักษะอาชีพให้กับเด็กๆของเรานะคะเรามีร้านกาแฟชื่อว่าปัญญาคาเฟ่ตอนนี้เนี่ยเราได้การเนี่ยค่ะตามรูปภาพเนี่ยค่ะแล้วก็จะเห็นว่าเรามียอดขายเดือนหนึ่งก็เป็นที่น่าพอใจนะคะมีรายได้ที่พอจะ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงดู พนักงานส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ซื้อ วัตถุดิบในการที่จะใช้ปรุง กาแฟอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็มีผู้มาใช้บริการผ่านไปผ่านมาก็แวะมารับประทานกาแฟกันค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นของที่เด็กทำของศูนย์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีอะไรที่ขายดี แล้วก็ได้ เอ่อ ได้รับการโพรโมตหรือว่าคน อ่า มาสั่งบ่อย ๆ คืออะไรบ้างคะ?
ของเราก็จะมีกระเป๋าผ้าขาวม้า
ค่ะ
นะคะมีไม้กวาดไม้กวาดนี่เป็นสินค้ายอดฮิตเลยค่ะเพราะว่าเด็กๆนี่เลือกมาตั้งแต่สั่งตัว หญ้าที่มาทำไม้กวาดเองเขาก็จะเป็นคนคัดเลือกนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็มา
ค่ะ
จัดเป็นแผงแล้วก็มาเย็บให้เป็นรูปไม้กวาดเป็นมัดเป็นไม้กวาดซึ่งไม้กวาดของเราคุณภาพดีค่ะค่ะ
มัดอา ค่ะ ขายดีมากค่ะ อ๋อ อันหนึ่งตกเท่าไรคะไม้กวาด?
ถ้าเป็นขนาดเล็กก็ประมาณสามสิบห้าบาท
อ๋อ ก็ไม่แพง
ถ้าเป็นใหญ่ก็ประมาณห้าสิบร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยขายดีค่ะก็จะมีพวกโรงเรียนนะคะมารับทีหนึ่งเยอะๆเอาไปใช้ค่ะ
ขายดีเลยใช่ไหม? อืมค่ะ แล้ว เอ่อ เห มีทำเกษตรด้วยคะ
เกษตรมีค่ะของเราก็จะเป็นปลูกผักนะคะเราได้รับความอนุเคราะห์จากฐานพันดีนะคะจากกองพันทหารราบที่สิบสามปตบยี่สิบสี่ท่านมา
อ๋อค่ะ
ทำโครงการให้เลยนะคะแล้วก็จะมาปลูกผัก
อืม
เนี่ยค่ะเป็นปัญญาเพาะชำของเราเราก็จะได้ผัก
อืม
ไฮโดรโปนิกเนี่ยไปขายตามอบต.ตามสถานที่ราชการแถว
ค่ะ
บริเวณใกล้เคียงค่ะ
ค่ะ
ก็ขายดีค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เด็ก ๆ ได้รับการดูแล ก็คือการให้สอนดนตรีเหรอคะ เห็นนั่น
ค่ะค่ะของที่ศูนย์เราเราจะมีดนตรีบำบัดนะคะคือการ เราตั้งวงอังกะลุงขึ้นมา ซึ่งจะได้วิทยากรหรือผู้สอนนี่มาจากคณะศิลปะการดนตรีของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็มาสอนตั้งแต่คือเริ่มต้นเลยค่ะ อาจารย์จะบริจาคเครื่องดนตรี
อ๋อ
ให้เลยนะคะแต่เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้แล้ว
ค่ะ
เราก็มาเริ่มฝึกกันตั้งแต่เริ่มอ่านโน้ตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ทางดนตรีอังกะลุงนี้จะง่ายหน่อย คือเด็กทุกคนจะจำโน้ตของตัวเองตัวเดียวเท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจารย์ก็จะมาสอนวิธีอ่านโน้ต อ่านโน้ตเสร็จก็จะมาสอนวิธีเขย่าอังกะลุงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มารวมกันเป็นเพลงซึ่งตอนนี้เราก็มีความภาคภูมิใจมากที่วงอังกะลุงของเราเนี่ยได้รับเชิญไปแสดงในหลายๆงานนะคะของจังหวัดด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วเราต้องซื้อไหมคะ อังกะลุงนี้ นอกจากที่ครูเขาบริจาคมาแล้วต้องซื้อเพิ่ม
เออ ค่ะค่ะ ชุดใหม่เราได้รับมาจากเราขอเงินสนับสนุนจากกองทุนสนับสนุนคนพิการนะคะ
อ๋อค่ะ
จากของพมจ.ได้งบมาก้อนหนึ่งมาซื้อ
ค่ะ
อังกะลุงใหม่ค่ะ แล้วก็มาเป็นค่าจ้างในการสำหรับคุณครูที่มาฝึกสอนด้วยค่ะ
ค่ะ แล้ว เอ่อ เด็ก ๆ เนี่ยค่ะ เขา เอ่อ เขาต้องจำกัดอายุไหมคะว่า ต้องอายุเท่าไรถึงจะมาฝึกอังกะลุงได้?
ไม่ไม่จำเป็นนะคะ คือเราจะดูความสามารถของเด็ก คือหนึ่งเขาพอที่จะเรียนรู้เรื่องโน้ตได้นะคะ เรามีโครงการหนึ่งซึ่งเรียนก็ภูมิใจมาก คือว่าเราจะมีโครงการพี่สอนน้องนะคะ
ค่ะ
พี่ที่เขาเล่นเป็นอยู่แล้วเขาก็จะมาสอนน้องเขาให้อ่านโน้ต
อ๋อ
กลางคืนก่อนนอนเขาก็จะเขียนให้อ่านนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเด็กเขาก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งอันนี้จะทำให้เขาเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เพราะจริงๆคุณครูที่สอนอังกะลุงก็มาอาทิตย์เราแค่สองวันเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกคุณการทบทวนบทเรียนเนี่ยพวกพี่ๆก็จะช่วยกันค่ะ อันนี้เพลงช้า
แล้วอย่าง เอ่อ โครงการพี่สอนน้องเนี่ยค่ะคือจับคู่กันพี่น้อง
ค่ะ จับคู่กันค่ะ
ต้องเป็นชายหญิง หญิงหญิง หรือไม่เป็นไรอะไรก็ได้
โดยมากเราก็จะพยายามให้เป็นชายกับหญิง แต่ว่าถ้าเป็นเด็กโตกับเด็กเล็กนี่เราก็ไม่ค่อย
ไม่เป็นไร
ห้ามไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ แล้ว เอ่อ เขาจับคู่กันทั้งหมดกี่คู่คะ?
ทั้งหมดของเราตอนนี้มีอยู่สิบสองคู่นะคะ
ค่ะแล้วรักกันดี
ก็รักกันดีค่ะ แล้วก็พี่น้องนี่โอ้ดูแลกันอย่างดี เพราะว่าน้องใหม่ที่เข้ามาบางคนก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายอะไรบ้างเนี่ย พี่ๆเขาจะคอยเตือนกันไว้ถึงเวลานั้นต้องพาไปห้องน้ำอะไรแต่อะไรเนี่ยค่ะ เขาจะดูแลกันอย่างดี
แล้วเขารักกันไหมคะ?
เขารักกันมากเลย แล้วเขาก็จะถึงเวลาทานข้าวเขาจะต้องดูให้น้องเขาทานก่อนอะไรเงี้ยเรียบร้อย
เออ อ๋อค่ะ
เพราะบางคนยังทานอาหารยังเคี้ยวไม่ค่อยได้ก็จะมีปัญหาเรื่องกรามเรื่องระบบเคี้ยวของเขาด้วยค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เห็นได้ทราบว่าสร้างอาคารหลังใหม่
ค่ะ
เป็นยังไงคะ อาคารหลังใหม่ เอ่อ หางบประมาณจากไหน?
ค่ะ อาคารหลังใหม่ของเราเป็นอาคารสองชั้นนะคะ พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดประมาณพันตารางเมตร สำหรับเราเนี่ยตั้งใจจริงๆที่จะให้ชั้นบนเนี่ยเป็นที่นอน เนื่องจากว่าเดิมเราไม่ได้รับเด็กประจำนะคะ
ค่ะ
เราก็ใช้สถานที่เก่าของเราเนี่ยแหละดัดแปลงเป็นห้องนอน แต่สำหรับอาคารใหม่เนี่ยชั้นบนจะเป็นห้องนอนทั้งหมด
ค่ะ
แบ่งเป็นหญิงกับชายเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งห้องประชุมด้วย ข้างบนนี่จะมีที่นอนทั้งหมด แปดสิบ ชุด
อืมค่ะ
นะคะแปดสิบ ชุดเนี่ยหญิง สี่สิบ ชาย สี่สิบ ที่เราจัดไว้
ค่ะ
แล้วก็จะมีตอนนี้เรากำลังอาคารเนี่ยทำก่อสร้างไปเสร็จแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแต่การปรับปรุงภูมิทัศน์
ค่ะ
แล้วก็ทำถนนรอบๆอาคารนะคะ ตอนนี้เรากำลังขอรับบริจาคเรื่องเกี่ยวกับเครื่องนอนอยู่
อ๋อค่ะ
นะคะ ซึ่งเครื่องนอนนี้ก็ประกอบด้วย
ที่นอนเตียง
ที่นอนเตียง
หมอน
หมอน
ผ้าปู
ผ้าปู ผ้าห่มค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเรากะงบประมาณไว้ชุดละ หกพัน บาท
อ๋อค่ะ
นะคะ จะได้ครบทั้งหมดเลย
ทั้งเตียงด้วยเหรอคะหกพันทั้งเตียงที่นอนแล้วก็ปลอกหมอนชุดละ
ทั้งเตียงด้วย ค่ะ
หกพัน
ค่ะใช่ค่ะ
บาท ค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็ทำบุญทำบุญได้ไม่
ก็ยังไงค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ยากหรือถ้าไม่ได้ให้ทั้ง
ค่ะค่ะท่าน
หกพัน เท่าไหร่ก็ได้ค่ะค่ะ
ก็แล้วแต่ท่านจะมีจิตศรัทธาแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องขอบอกบุญไปยังทุกท่านที่ได้ชมรายการด้วยนะคะ ว่าเรายังมีความต้องการเครื่องนอนสำหรับเด็กๆค่ะ ท่านที่สนใจที่จะบริจาคก็ชมได้จะมี
เว็บไซต์
บัญชีเบอร์บัญชีนะคะ แล้วก็ คิว อาร์ Code ตอนท้ายรายการค่ะ
ค่ะ แล้ว เอ่อ ที่ดูแลมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ สิ่งที่ภูมิใจและประทับใจในการที่ได้เป็นประธานศูนย์นี้ แล้วเรารู้สึกว่า เออ เนี่ยเป็นความภูมิใจความสำเร็จใน ในหน้าที่ที่เราบริหารคืออะไรคะ
ค่ะ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดนะคะ ก็คือ เอ่อ เมื่อเข้าไปในศูนย์เนี่ยจะเกิดความรู้สึกอบอุ่นมาก เพราะเด็กๆนี่ก็จะเข้ามาหา เอ้าแม่มาแล้ว แม่มาแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะอยากจะ แสดงความสามารถของเขา เช่นบางคน เอ่อ เป็นเด็กจ้างงานเขาก็แบบเนี่ยเอาไม้กวาดมากวาดให้ดูเลยเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ก็ทำงานแล้วนะอะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หรือเด็กชงกาแฟก็จะมาถามว่าวันนี้ทานอะไรดีครับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็รวมทั้งเด็กที่เล่นอังกะลุงเขาก็จะมาบอกเลยว่าวันนี้เขาสอนน้องอะไรต่ออะไรโน้ตตัวไหนตัวไหนหัดคือคือมันเป็นความรู้สึกอบอุ่นนะคะที่ว่าเข้าไปแล้วทุกคนเนี่ยให้ความ สนใจไม่ใช่สนใจเราอะค่ะ สนใจในสิ่งที่เขาทำและเขาสามารถจะพัฒนาได้
เขาทำ เขาจะมาบอกเรา ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลย
ค่ะ แล้วปัญหาที่ยังหนักใจอยู่ถึงวันนี้ค่ะ ที่ยัง ที่ยังต้องเป็นปัญหาที่ต้องแก้ของศูนย์นี้คืออะไรคะ?
ปัญหาดิฉันคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ของเราก็คือ เรายังมีบุคลากรที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับเด็กที่ซีเวียมากๆนะคะ
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะเด็กออทิสติกเนี่ยซึ่งเรา
ค่ะ
จำใจต้องปฏิเสธไปหลายรายเนื่องจากว่าเราไม่มีคนที่
ค่ะ
ที่จะดูแลเขาได้ตัวต่อตัวเลย
อ๋อค่ะ
บางเนื่องจากความจำกัดของจำนวนคุณครูด้วย
ค่ะ
นะคะก็เลยต้องขอเขาว่าเออคุณพ่อคุณแม่ไปดูแลก่อนนะจนกระทั่งเด็กโตขึ้นสักนิดนึงพอให้เขาดูแลตัวเองได้บ้างช่วยตัวเองได้บ้างเนี่ยค่อยส่งมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
จะมีเด็กจากสปป.ลาวเนี่ยค่ะซึ่งแหมเราก็อยากช่วยเต็มที่เลยแต่ว่าเด็กก็จะมีปัญหามากคือเขาจะช่วยตัวเองไม่ได้เลยค่ะจะต้องมีคุณครูคอยดูแลประกบตัวต่อตัวตลอด
อืม ค่ะ
ยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะก็เลยบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไปดูก่อนนะแล้วพอเขาโตอีกสักนิดนึงที่เขาส่งมาตอนนั้นประมาณ สี่ห้า ขวบเองค่ะ
อือฮึค่ะ
แล้วถ้าพอช่วยตัวเองได้บ้างแล้วก็กลับมาใหม่
ตอนนี้ที่ศูนย์รับเด็กตั้งแต่อายุเท่าไรถึงเท่าไรคะ?
เออของเรามีค่ะ ห้าหก ขวบก็มีแต่ว่าเราเอ่อจะเป็นเด็กที่พอที่จะรู้เรื่องบ้างพอช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ ค่ะ แล้วโตที่สุดเท่าไรคะ?
ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบห้า ค่ะอายุสูงสุด
แล้วถ้าเกินกว่านั้นนะคะ
เกินกว่านั้นเราก็จะพิจารณาเป็นกรณีไป
อ๋อ
สำหรับเด็กที่ไม่มีครอบครัวเลยแล้วเขาก็ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเลยเนี่ย
ค่ะ แล้วก็มาฝึกงาน
เราก็จะให้ฝึกงานค่ะก็เป็นเด็กรับจ้างจ้างงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว เอ่อ ครูบุคลากรเนี่ยค่ะ เขานอนพักค้างที่ศูนย์หรือว่าไปกลับ
เอ่อจะมีคุณครูที่เป็นคุณครูเวรเท่านั้นค่ะที่ที่พักอยู่กับเด็กตอนกลางคืนนอกนั้นจะกลับค่ะเพราะว่า
ค่ะ ตอนนี้มีเด็กอยู่ประจำกี่คนคะ?
เอ่อตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่สิบห้า คนค่ะ
รวมทั้งเด็กจ้างงานด้วย
ค่ะค่ะเด็กจ้างงานส่วนใหญ่จะอยู่ประจำ
อืม อยู่ประจำค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ เอ่อ เขาก็ช่วยดูแลทุกอย่างใน
ใช่ค่ะค่ะก็ช่วยช่วยเยอะค่ะ
ใน ในศูนย์ใช่ไหมคะ เงินบริจาคเนี่ย ถ พอที่จะเลี้ยงตัวไหมคะ สำหรับศูนย์อุดร?
สำหรับศูนย์อุดรนะคะสำหรับเงินบริจาคที่สร้างอาคารเนี่ยเราได้รับเพียงพอนะคะคือเราหา
ค่ะ แต่อุปกรณ์ข้างในยังไม่มีครุภัณฑ์
อุปกรณ์ข้างในยังขาดอยู่
ค่ะ
นะคะเช่นห้องเพลย์รูมของเราเนี่ยเราก็ยังไม่มีอุปกรณ์ของใช้แล้วก็ห้องเซนซอรี่นะคะห้องกายภาพเราก็จะมีของที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะตอนนี้ก็พยายามดัดแปลงซ่อมแซมอะไรเท่าที่ใช้ได้ไปก่อนนะคะแล้วก็จะมีห้องเอ่อห้องห้องออกกำลังกายเนี่ยนะคะก็มีค่ะซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ก็ยังขาดแคลนอยู่ค่ะ
ค่ะ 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 ในจังหวัดอุดรเนี่ยค่ะ จะมีคน สถิติที่คนเข้ามาเลี้ยงอาหาร มาบริจาค หรือมาทำกิจกรรมกับน้อง ๆ เนี่ย เดือนหนึ่งประมาณสักกี่รายคะ?
เอ่อของอุดรเนี่ยประมาณมากที่สุดของเราเนี่ยบางทีก็ถึง ยี่สิบห้า วัน
อ๋อค่ะ
นะคะ แต่ว่าโดยปกติก็ประมาณ สิบ วัน สิบห้า วันค่ะที่มาค่ะ
ค่ะ ก็ครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งหนึ่งครึ่งเดือนค่ะ
ครึ่งเดือนค่ะแล้วเราติดลบทุกเดือนไหมคะ?
ค่ะ ของอุดรจริงๆแล้วก็นับว่าไม่ติดลบนะคะนอกจากว่าเดือนไหนที่เรามีค่าใช้จ่ายพิเศษเช่นมีค่าเบี้ยประกันรถหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยก็พอรถซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โดยปกติก็จะ
หรือว่าซ่อมอะไรซ่อมแซม ไปได้
ไปได้
ค่ะแล้วถ้าเราจะต้องจ้าง
หรือมีมาก
ครูสักอีกสักหนึ่งอัตราสำหรับพวกออทิสติกนะคะ จะจะจะทำให้เราหนักภาระขึ้นไหมคะ
ค่ะ อืมคือเรากำลังหาอยู่ค่ะแต่ก็เรียนตรงๆเลยค่ะบุคลากรทางด้านนี้หายากเพราะจริงๆต้องมีใจจริงๆที่จะเสียสละอดทนนะคะ
หายาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กำลังมองหาอยู่ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ เวลาที่เราพูดถึง การเลี้ยงดูแลเด็ก บอกว่าถ้าครอบครัวไหนมีเด็กที่พิการสติปัญญาหนึ่งคน ก็โอ้เป็นภาระไปทำงานไม่ได้แล้ว ต้องนั่งเฝ้ากันหนักหนามาก แต่ว่าถ้าศูนย์ สงเคราะห์ผู้พิการสติปัญญาเนี่ยหนึ่งศูนย์เนี่ยรับเด็ก เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยเท่ากับเขาเอาคนที่มีปัญหาแล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้มารวมกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่คุณกฤษณาประธานศูนย์อุดรกลับบอกว่า จับคู่เป็นพี่น้องดูแลกันเป็นคู่ๆนะคะเขาก็จะรักกันแล้วก็พาเข้าห้องน้ำพาทานข้าว เหมือนอย่างในมหาวิทยาลัยของประเทศไทยก็จะมีพี่รหัสน้องรหัสนะคะแต่ว่าศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพี่น้องที่บกพร่องทางสติปัญญาด้วยกัน แต่ว่าพยายามที่จะดูแลกัน การที่ฝึกอาชีพเนี่ยค่ะเราเราเอาแต่เขาถนัดหรือว่าทุกคนเอามาเทรนได้หมดคะ
เอ่อคือเราเอามา train มากกว่าค่ะเพราะว่างานที่เขาทำนี่ก็คืองานในศูนย์นั่นเอง
ค่ะ
นะคะเช่นบางคนก็ช่วยแม่ครัวพวกผู้หญิงก็จะช่วยทำกับข้าวนะคะหรือทำความสะอาดสถานที่ผู้ที่มีแววที่จะเป็นบาริสต้าได้เราก็ไปฝึกในร้านกาแฟ
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือคนที่พื้นฐานทางครอบครัวเป็นเกษตรกรเราก็เอาไปทำเกษตรกรรม
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะก็ก็ดูตามความถนัดของเด็กประกอบด้วยค่ะ
แล้วแล้วมีไหมคะว่าบางคนเนี่ยถึงสอนยังไงเขาก็ทำไม่ได้
อืมก็มีเหมือนกันนะคะแต่เราก็พยายามพยายามที่จะให้เขารู้สึกว่างานเหล่านี้เป็นงานที่ทำรายได้ให้เขานะ
ค่ะ
นะคะถ้าเขาไม่สนใจหรือเขาไม่พยายามเนี่ย
เขาก็ไม่ได้รับการจ้างงาน
เขาก็ไม่ได้รับการจ้างงานปีต่อไปเราก็จะเปลี่ยนคนอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นจุดอันหนึ่งที่ทำให้เขาพยายามที่จะปรับปรุงคุณภาพงานของเขาให้ดีขึ้น
อ๋อค่ะ คุยกันมาตั้งแต่ต้นเมื่อกี้บอกว่าศูนย์อยู่นอกเมืองตั้งอยู่ตรงไหนคะผู้ชมรายการจะได้เผื่อไปเที่ยวแถวนั้นแล้วแวะอาจจะเข้าไปนั่งร้านกาแฟหรือไปเยี่ยมเด็ก
ค่ะ ค่ะ เอ่อศูนย์อยู่ที่ตำบลโนนสูงนะคะบนถนนเอ่อขอนแก่นอุดรคือถ้าท่านผ่านจากขอนแก่นมาเข้าตัวเมืองอุดรเนี่ยก็จะเห็นศูนย์อยู่ทางซ้ายมือ
อ่า
ก่อนที่จะถึงตัวจังหวัดประมาณเอ่อสิบสามกิโลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือก่อนที่เข้าเมืองอุดรสิบสามกิโลอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากขอนแก่น
ค่ะ ค่ะจะอยู่ซ้ายมือใช่ค่ะ
ค่ะถ้าขับรถจากกรุงเทพนี่สักกี่ชั่วโมงถึงคะ
ก็ประมาณทั้งหมดเนี่ยอุดรกรุงเทพนี่ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่ากิโลนะคะก็ใช้อ่ะห้าร้อยกว่ากิโลค่ะใช้เวลาเดินทางประมาณเจ็ดชั่วโมง
ค่ะ ห้าชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงค่ะ
ค่ะถ้าถ้ามาสบายๆนะคะ
ก็ก็ไม่ไกลไม่ไกลมาก
ค่ะค่ะใช่
แล้วก็ทุกอย่างก็เจริญ
ค่ะอุดรเจริญมากค่ะ
เอาเศรษฐกิจในอุดรดีใช่ไหมคะ
อุดรเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเศรษฐกิจของเราเจริญดีมากเพราะว่าเรามีการค้าชายแดนนะคะกับทางลาวแต่พอลาวซบเซาในช่วงนี้เราก็
ค่ะ
ก็ก็เงียบๆไปบ้างค่ะแต่ก็ยังคิดว่าอุดรเนี่ยเศรษฐกิจในเมืองก็ยังดีอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นคนเก่าแก่นะคะเป็นตระกูลดั้งเดิมของจังหวัดมากกว่าค่ะ
ค่ะ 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 ท่านผู้ชมคะ เกือบครึ่งชั่วโมงที่คุยกับคุณกฤษณาธีรวุฒิ ประธานศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดร คงจะเห็นแล้วนะคะว่างานดูแลผู้บกพร่องทางสติปัญญา งานดูแลเด็กๆทุกคนในศูนย์นั้นนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่คุณกฤษณาเป็นคนใจเย็นค่ะ แล้วก็ใจดี เพราะฉะนั้นก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการทั้งกับชีวิตของเด็กเอง ศักยภาพของเด็กที่มีวงอังกะรุงนะคะ ซึ่งเล่นได้ไพเราะ แล้วเด็กๆเนี่ยก็ยังฝึกอาชีพ ยังทำด้านเกษตรได้ ทำไม้กวาดขายได้ เย็บย่ามได้ ชงกาแฟได้ ร้านกาแฟก็มีขนมนมเนยขายด้วยนะ ควบคู่มีรายได้ที่ดี ก็แปลว่าคนบริหารนะคะต้องเก่ง แล้วก็มีความอดทน ที่ดิฉันบอกแล้วว่ามีใจเสียสละอดทนนะคะ ก็ต้องต้องอยู่ในคนที่จะเป็นผู้นำ แล้วจะทำให้องค์กรไม่ว่าจะได้โอกาสขนาดไหนจะผ่านไปด้วยดี สามนาทีสุดท้ายค่ะ อยากให้ฝากอะไรท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ มีทั้งแฟนในประเทศ แฟนต่างประเทศ และแฟน YouTube เยอะมาก เชิญค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็อยากจะรบกวนขอบอกบุญมายังทุกท่านนะคะตอนนี้เรากำลังต้องการเครื่องนอนสำหรับเด็กๆในอาคารใหม่ของเราค่ะตอนนี้เราได้รับบริจาคมาจากบริษัท โชคลาภบุญชัยซึ่งเป็นเจ้าของที่นอนสาตินส่วนหนึ่งก็แต่ก็ยังขาดอยู่ค่ะยังไงถ้าท่านมีจิตเมตตาก็ขอรบกวนให้ท่านช่วยบริจาคเครื่องนอนหนึ่งชุดราคา หกพัน บาทนะคะก็ประกอบด้วยเตียงที่นอนผ้าปูหมอนปลอกหมอนแล้วก็ผ้าห่มค่ะ นะคะบริจาคได้ตามเบอร์บัญชีและก็ คิว อาร์ Code บนจอนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ หากท่านผู้ชมเป็น ผู้มีจิตอยากจะทำบุญนะคะ ไม่ต้องไปวัดก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปสร้างโบสถ์สร้างวิหาร หากว่าเราให้ชีวิตที่ดีกับน้องๆที่พิการสติปัญญา ก็ได้บุญ ได้บุญเยอะด้วยนะคะ และอย่างเฉพาะไอ้เรื่องชุดนอนเครื่องนอนเนี่ย ทำไมถึงต้องมีจัดให้ดี เพราะน้องๆที่พิการสติปัญญาเนี่ยค่ะ น้อง ก็ควรจะมีชีวิตได้ปกติเหมือนคนนะคะ มีกฎข้อไหนบอกว่าถ้าเขาปัญญาอ่อนบกพร่องสติปัญญา แล้วเขาต้องอยู่อย่างลำบากสกปรกแร้นแค้น ถ้าเราจะเลี้ยงดูเขาให้ไม่มีปมด้อย ให้เขาเป็นคนโดยสมบูรณ์ เราต้องให้ เขาเหมือนเขาเป็นคนปกติ แล้วเขาก็จะพัฒนาด้วยความเมตตา ที่หล่อหลอมเขาจากคนในสังคม ความเมตตาที่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายหยิบยื่นให้เด็กเหล่านี้จะได้ซึมซับ แล้วก็กลับไปพัฒนาจนเขากลายเป็นคนที่สมบูรณ์นะคะ ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณกฤษณานะคะ ในการที่ทุ่มเทเสียสละ
ขอบพระคุณมาก
แล้วก็หวังว่าโครงการต่างๆของศูนย์ สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือคงจะได้รับการร่วมมือจากทุกภาคส่วนได้รับการสนับสนุนจนกระทั่งบรรลุเป้าหมายนะคะคงจะรับเด็กได้มากขึ้นเพราะว่าถ้าอยู่ประจำได้ถึงแปดสิบคน
ค่ะ
ถ้าอาคารเสร็จเนี่ยก็จะทำให้เด็กที่ห่างไกลในจังหวัดใกล้เคียงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาทางที่นี่ได้นะคะก็
มีคนเข้าคิวรออยู่เยอะค่ะ <laughs> ตอนนี้แต่เรายังไม่สามารถรับ
นะคะก็ ตรงนี้ก็ ค่ะถ้าเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็คงจะหาไม่ยากสำหรับ
ค่ะ
คนใจบุญนะคะ หกพัน บาทบางทีไปทานอาหารห้องอาหารจีนก็เกินแล้วค่ะ
ใช่
อาหารมื้อหนึ่งในในศูนย์การค้าหรือในโรงแรมใหญ่ๆ หกพัน บาทก็ไม่พออยู่แล้วแต่อันนี้ก็จะให้ที่นอนกับเด็กๆได้หนึ่งชุดเลยใช่ไหมคะทั้งเตียงด้วยค่ะวันนี้นะคะต้องขอเรียนท่านผู้ชมนะคะที่เป็นแฟนรายการรักเมืองไทยว่ารายการของเราจะเป็นสื่อเป็นสะพานบุญที่นำโครงการดีๆองค์กรดีๆจากคนดีๆค่ะมาบอกต่อมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้เห็นว่า
ชุดค่ะ ค่ะ
ในบ้านเมืองเรานั้นมีเรื่องดีอยู่เยอะมากมีคนทำงานปิดทองหลังพระเยอะมากมีคนดีๆที่จิตใจดีอยู่เยอะมากแต่ว่าไม่มีใครไปถามแล้วไม่ไปสัมภาษณ์ รายการรักเมืองไทยจะนำเสนอเช่นนี้ทุกๆตอนค่ะ ครั้งหน้ามาลุ้นนะคะใครคือแขกรับเชิญของเราและมาจากองค์กรใดทำเรื่องใดที่เป็นเรื่องดีวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามชมสวัสดีค่ะ